สวัสดีครับ มาพบกับ il capitano กันอีกครั้งหนึ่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 ง วันนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครเปิดอะ ไม่มีใครหามาเปิดด้วย ลองค้นดูแล้วใน Facebook อันเนี้ย ไม่มีคนเปิดเลย James Bond Villain and Henchman One Actor Autograph and Bond Material Memorable Card per Box เออ อันนี้ก็คือ พูดง่ายๆคือกล่องเจมส์บอนด์นั่นเอง แต่ว่า ทำไมมันถึงไม่ค่อยดัง เพราะว่า <laughs> ไอ้กล่องเนี้ย มันเป็นกล่องของ Wildlife มันเลยชื่อว่า James Bond Villain and Henchman เนี่ย Wildlife แล้วก็ น่าจะเป็นลูกกระจอกอะ <laughs> ดูจากหน้าปกเด็กไม่มีไม่มีเจมส์บอนด์เลยนะ <laughs> แต่ว่าก็อย่าเพิ่งดูถูกกล่องนี้ไป เพราะว่ากล่องเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีตัวเจมส์บอนด์ด้วย ผมเห็น ในพวก eBay หรือพวกอะไรอ่ะ ก็คือกล่องเนี้ยมันก็จะมีแบบ มี Daniel Craig มีอะไรด้วยแต่ก็คงออกยากมากอ่ะ เพราะว่า ธีมมันคือแบบธีม villain อ่ะ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆมาทั้งหมดเนี่ย เจมส์บอนด์ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะ ผมรู้จักแค่คนนี้ คนนี้ คนนี้ แล้วก็ น่าจะคนนี้ คนนี้ยังไม่รู้เลย ก็เรามาดูกันนะครับ เนี่ย five card per pack สิบแปด pack per box ก็ยาวๆไป น่าจะเยอะอยู่กล่องนี้ก็รีบเปิดเลยแล้วกัน กล่องนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดนะ ไม่ค่อยมีคนเปิด แล้วก็ ตอนนั้นน่ะที่ที่สั่งซื้ออ่ะมันเป็นช่วงที่เจมส์บอนด์ไอ้ ภาคสุดท้ายอ่ะ กำลังขายอยู่พอดีเลย ก็คือกล่องเนี้ยได้เป็นกล่องสุดท้ายของของร้านเลย อันนี้ฝากเพื่อนที่ญี่ปุ่นซื้อมาให้ครับ มา ผมไม่รู้นะ แต่ผมไม่เคยเห็นคนไทยเปิดจริงๆอ่ะกล่องเนี้ยเอาจริงๆอ่ามาเดี๋ยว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 คัตเตอร์ โอ้ขีดแบบโคตรไม่มีศิลปะ จะโดนการ์ดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ขาดแล้วด้วย โอเค จัดไปครับพี่น้อง อืม ซองละห้าใบ อ่า ไม่รอช้าเปิดเลย เขาเขียนว่าหนึ่งลายเซ็นกับหนึ่งอะไรนะ Material Memorable อ่ะ ก็จะเป็นแบบพวก อาจจะเป็น เสื้อผ้าเสื้อสูทอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กล่องแกะโคตรยากเลย ต้องคัตเตอร์ละ กลัวโดนการ์ดด้วย ทำไงดี ฉีกมาเดี๋ยวไม่เจอการ์ดอีก อ่ะ มาละมาละ โอ้ทุลักทุเลเลยกันกล่องแรก อ่ะ มาแล้วครับ นี่นะ ฟืบ โอ้ น่าต้องไปไวอ่ะ Richard Kiel as Job Steven Berkoff General Oklok นี่ ชอนบิน อเล็กซ์ อะไรเนี่ย ทาวิลเลียนเนี่ย รอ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  <laughs> คนแคะก็มาว่ะ <laughs> เออ นะ ชื่ออ่านไม่ออกอ่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย อย่าเพิ่งออกลายเซ็นนะ <laughs> As Code อ๋อ ก็คือคนนี้ เนี่ย Stavro Blofeld เนี่ย องค์กรอะไรเนี่ย อะไรนะ เอ่อ You Only Live Twice เคยดูผ่านๆตอนเด็กๆแบบ จำไม่ได้แบบชัดๆหรอกว่ามันคืออะไรอ่ะ เออ ทุกคนก็น่าจะเคยดูนะ เจมส์บอนด์เป็นหนังแบบ โคตรคลาสสิกอยู่แล้วอ่ะ ผู้ชายก็ดูได้ ผู้หญิงก็ดูดี เออ โอ้โห แกะโคตรยากเลยอ่ะ โอ้โห กลัวการ์ดเสียเลยนะเนี่ย อืม อ้าวมา นี่ไง อย่างที่ผมบอก อ๋อ นี่ไม่ใช่เจมส์บอนด์ว่ะ <laughs> หลุยส์จอร์แดนนะครับ ก็น่าจะซ้ำไปซ้ำมา villain มันจะมีสักกี่ตัววะเนอะ Nick Nack A Man with the Golden Gun เป็นอะไรเนี่ย Crystal Clear ด้วยนะ การ์ดเป็นแบบ ใสๆอ่ะ แล้วก็หนาเหมือนเป็น กระจกอ่ะ เนี่ย โอ้โห กล้องไม่โฟกัสเลยครับ เออ อืม เฮ้ย ก็ ก็แปลกไปอีกแบบนะ การ์ดใส เออ ส่วนอันนี้ นี่ไง เห็นปะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีเจมส์บอนด์ด้วย แล้วก็มี Bond Girl ด้วยนี่ อันนี้เป็นผู้หญิงเอเชียนะ อากิกับคิสซี่ซูซูกิ Alice and Colleague แม่ นี่ก็ โอ้โห ชอนคอนเนลลี่ ตอน หนุ่มโคตรๆ ลายเซ็นเท่าที่เคยดูเหมือนมีลายเซ็นแบบพวก Bond Girl ด้วยนะ ก็คือ มีลายเซ็นแบบ นางเอกเจมส์บอนด์ด้วยอะแต่ว่า กล่องมันเป็นกล่อง villain อะ โอกาสได้ตัวร้ายนี่แม่งคือแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย การที่เราได้ ตัวตัวดีมานี่คือแบบมันต้องมันต้องเฮงจริงๆนะ นี่ลิกหยวนแอสเซาคนนี้นี่ เกาหลีเหนือเออภาคไหนวะ นี่ไดอานาเทเดย์ผมจำได้นี่ วอเตอร์ โกเทล เนี่ยอย่างพวกนี้ไม่รู้จักเลยเนี่ยมีถืออะไรเนี่ย <laughs> อีกัวน่าด้วยเหรอวะ <laughs> Log Cabin Girl อ๋อผู้หญิงก็มาผู้หญิงก็มา อันนี้ไม่น่าใช่ลายเซ็นนะ น่าจะเปิดอย่างนี้ นะครับเนี่ย อะไรเนี่ย Master Plan Blofeld ตัวเดิมเลยซ้ำมะเนี่ย ไอ้กล่องนี้ผมว่ามันคงไม่มีแบบ ใบรันมั้ง หลังๆเปิดกล่องมา ไม่ค่อยมีใบรันเลย มัน เราเลือกกล่องไม่ดีหรือยังไง <laughs> แปลกๆนะ อันนี้เปิดยากเลยแบบว่า ต้องแบบกรีดทุกซองเลยมันเปิดช้าก็อีก ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆดูกันไป หายาก หายาก คิดซะว่าหายาก นี่โบรฟิล มีทุกอิริยาบถเลยนะ ชักจะเหมือนกล่องบักโจแบบมีบักโจ ใส่ชุดนู่นนั่นนี่นี่ <laughs> กุปต้า นี่เซนามาเชลแอสมิสทาโร่ เป็นแบบภาพขาวดำก็มานะ นี่คนนี้ผมไม่รู้จักเนี่ย ฮาโร่ซากาตะ as Oddjob นี่ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ Alias and Colleague James Bond โอ้ ได้เรื่องเดิมเลยอ่ะ You Only Live Twice อะเมื่อกี้ อากิ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิง แต่นี่เป็นไทเกอร์ทานากะ ข้างหลังเขาคงบอกเนาะว่าแบบ เกิดที่อะไรขึ้นมาบ้างเงี้ย โอ้โห มาต่อนะครับ ดีนะผ้าอะไรเชนไม่ออกเร็ว ไม่งั้นบางที คลิปเปิดมาออกแล้วนี่ จบเลยนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย เปิดอะไรก็เปิดอย่างนั้น Glover Josh Brown as Whisper เริ่มไปเร็วแล้วนะ เฮ้ย ลายเซ็น เชื่อดิ นี่อันนี้ให้ดูนี้ก่อน James Bond จิงจอห์นสัน and Q อันนี้ผมว่าลายเซ็น ปิดยังไงดีวะ ให้ดูนี่ก่อนของ Casino Royale เนาะ อืม อ่ะ มาดูกัน ลายเซ็นแน่ๆ เนี่ย Star Signing ใครวะ โอ้โห จอห์น ริส เดวิส as General Leonid Pushkin The Living Daylight <laughs> ไม่ต้องลุ้นนานครับท่านผู้ชม Star Signing เรื่อง เอ่อ The Living Daylight อันนี้เนี่ย ภาคนี้บอกเลยว่าไม่เคยดู <laughs> แต่ความพิเศษผมว่าอันเนี้ย อันเนี้ยคือลายเซ็น on card ไม่ได้แปะสติกเกอร์มาเห็นไหมครับ เนี่ย เซ็นบน เอ่อ บนการ์ดเลย จะดีใจจะเสียใจดีวะ <laughs> เอาไม่เป็นไร เออ ลายเซ็นออกไปแล้วเนี่ย ขอให้อย่างน้อยๆเนี่ย ที่เหลือเนี่ย ขออะไรเดียว ขอแบบ อืม ขอผ้า Bond Girl อะ <laughs> กระโปรงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย โรคจิตไปไหมวะ ไม่ได้เปิดกล่องกาเวียนะเว้ย <laughs> เฮ้ย ลืม อ่ะ มา ต่อครับ ต่อครับ นี่ โวเฟล ตัวใหม่ นี่ ด็อกเตอร์โน นี่ คุ้นๆ นี่ อ่า นะ ก็ คนนี้เลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย คนละคนว่ะ <laughs> อ่า ผู้หญิงก็มาครับ คาเดนดอร์ เวนนิวตัน นี่ โซฟี เมอร์ซิโอ อะไรเนี่ย ผู้หญิงก็เยอะนะ ผู้หญิงเป็นตัวร้ายเยอะ ชอบเอาผู้หญิงมาหลอกเจมส์บอนด์อย่างเงี้ย เออ ผู้หญิงก็เลยเยอะ แต่พอตัวร้ายแต่ละตัวก็ดูหน้าตาแบบ อืม นะ นี่ เจมส์บอนด์ your for your eyes only อืม เนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ ก็ดูเพลินๆนะครับ กล่องนึงเยอะนะ เยอะ เยอะเลยอะ ดูเพลินๆไป สำหรับคนที่ชอบเนี่ยผมว่าก็คงดูได้เพลินๆอะ เพราะว่า เพราะว่าคุณชอบไง แต่ถ้าไม่ได้อินอะไรมากก็ ก็กดข้ามไปก็ได้ครับ <laughs> ผมเข้าใจนะ การมันเยอะ ตายละ กล่องนี้ จบละ เหมือนจะมีแบบ โพะโดดๆเลยด้วย ออก ออกแน่ๆ ผ้า ผ้าออกแล้ว The Upper Hand นะครับ วันนี้ Thunderball ไม่ใช่ อันเนี้ย ไม่มาข่าวจั๊วะเลยวะ เฮ้ย รีดีมว่ะ <laughs> รีดีมจริงๆด้วย นี่นี่นี่ Product Name James Bond Villain and Henchman Bond Material Triple Character Triple Switch Player Name Naomi Harris Ben Whishaw Lea Seydoux เฮ้ย นี่คนนี้นางเอกเจมส์บอนด์นะ เฮ้ย ทำไปเล่นไปอะแล้วการ์ดนี่ให้แบบอย่างหนาเลยเนี่ยอะอ่านพร้อมๆกันเลยนะ Dear Collector Congratulations I reserve one trading card will be make your name when you submit your request ก็เป็นเหมือน redemption ทั่วไปนะ ผมต้องไปใส่เข้าไปแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน upper hand นี่ นี่ครับ Thunderball ไม่มีอะไร แต่เนี้ย เฮ้ย you can make reservation product name มันคืออะไร Bond Material Triple Character สามคนนี่ไงสามคน นาโอมิแฮร์ริส เบนวิชออะไรเนี่ย แล้วก็ lea seydoux ก็คือ lea seydoux นี่คือนางเอกเจมส์บอนด์สองสามภาคหลังสุดเลยนะ ผมชอบด้วยคนนี้คนฝรั่งเศสอะเป็นแบบสามคนน่ะ เอาดิ เฮ้ย อันนี้ฮิตอยู่นะ อะไรก็ตามมันมาเป็นเป็นแพ็คสามนี่ผมว่าใช้ได้นะ ไม่รู้อะไรเนี่ย นาโอมี่แฮร์ริสกับเบน <laughs> วิชอนี่หน้าตาเป็นไงจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมว่าโอเค แต่เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ถ้าเรามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดได้ภาคใหม่ หรือในนี้มันก็มีอ่ะ ผมจะดูอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยผมว่าซองมันแปลกๆนะ อย่างอันนี้มีใบเดียวอ่ะ โกงปะวะ โอ้ นี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามี redeem ด้วยดีนะเนี่ยที่ที่แบบรีบเอามาเปิด เดี๋ยวพวก redeem พวกนี้ผมไม่ชอบเลย บางที collector แบบอยากจะสะสมเป็นสิบปีก็ไม่ได้ เพราะว่า หมดเวลา หมดอายุ แล้วถึงเวลาเขาก็ไม่ไม่ชดใช้อะไรให้เราด้วยนะ แบบว่า เออไม่เปิดเหรอ เออไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นไปได้ไงกล่องนี้มีอันเดียวอย่างเงี้ย Odd Job as Code เนี่ย <laughs> มันบอกซองหนึ่งต้องมีห้าใบ แล้วใบนี้มันมาแบบ <laughs> โดดๆได้ไงวะ <laughs> ใส่ผิดปะนาย มาใบเดียวได้ไงเนี่ย ฟ้องเลยไหมเนี่ย มีคลิปฟ้องนะเนี่ยว่ามันว่ามันมาใบเดียวเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย เสียดายอ่ะ ผมใช้มือถืออัด อยากจะเปิดหน้าของ <laughs> ไอ้คนที่เหลือ ดูว่ามันเป็นยังไง พอได้มาตั้งสามคน ไม่เป็นไร วินยุนหลี อืม เดี๋ยวดูในเนี้ย แถวๆเนี้ยมันก็ต้องมีอ่ะ เนี่ย เนี่ย สตีเฟนโบเฟล โอ้ คนนี้นี่ หนังเรื่องนี้นี่อะไร ที่มิเชลโยเป็นนางเอกอะ แล้วคนนี้เป็น เป็นตัวร้ายอะ นี่ไง Tomorrow Never Die สนุกมากนะ เป็น น่าจะเป็นเจมส์บอนด์ภาคแรกที่ผมเคยดูตอนเด็กๆเลย แล้วก็ที่เหลือก็มาไล่แบบข้างหน้าย้อนกลับมั่งอะไรอย่างเงี้ย สวยสวย นี่ผู้หญิงนี่แหละครับ อีวาน่า มิลิเซวิช แอสเฟเลนกา เจมส์บอนด์ภาคใหม่มั้ง แล้วก็อันนี้ อ่า Arrest Collector for your eyes only นะ คนนี้ก็เนี่ย Casino Royale ภาคใหม่ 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 เนี่ยแหละ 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 เออ มันต้องอย่างนี้ดีวะ นานๆเปิดทั้งทีแบบได้สามคน อะไรที่มันมาแพ็คหลายๆคน ผมถือว่ามันเป็นของดีไว้ก่อนอะแล้วมีนางเอกเจมส์บอนด์ด้วย มันจะไม่ดีได้ไง ถ้าให้เดาน่าจะเป็น เป็นพ่อนางเอกอะ พ่อนางเอกเจมส์บอนด์อะ เพราะพ่อเขาเป็นตัวร้ายใช่ไหมอืม ริชาร์ดแซมมอล แอสกิตเลอร์ อือหือ นี่ก็ภาค Casino Royale นะครับ อืม โฮเดอร์ ผ่านไปเลยนะครับ คนแบบ <laughs> อ๋อ as ก็เป็นคำคมนะ อย่างเงี้ย You must find a different way. You may have to kill him. Does this discourage you? <laughs> Isoto Christoto for your eyes only ก็เจ๋งดี แล้วที่เหลือเราจะหาอะไรวะเหลืออีกตั้งเยอะ <laughs> อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้ก็ได้นะ อืม แต่ก็ดีครับ กล่องนี้ใช้ได้ มี มี redeem ด้วย เออ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามี เอ้ย อ่า คนนี้เอเชีย เอเชีย ริกหยุน อะไรเนี่ย <laughs> ลอล่า ลาสั้น โห ขาวดำอ่ะ อ๋อ คนนี้ อืม เฮ้ย <laughs> เฮ้ย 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 มันบอก เฮ้ย ยับอะ โอ้โห ไอ้ซองนี้ ที่ผมกรีดไปโดนมันเนี่ย Star Signing Simon at Yusuf Kabira Quantum of Solar ไม่น่าใช่ผมกรีดยับแล้วล่ะ การ์ดเพราะว่าข้างหลังอะของใบเนี้ยมันยังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าใบเนี้ย เหมือนมันยับตั้งแต่เปิดซองเลยอะแต่ว่าในเนี้ยผมให้ดูเลยนะ One actor autograph and bond material memorable card per box on average แต่อันเนี้ยมันไม่ มันไม่ average เพราะว่าเราได้ไปแล้วหนึ่ง แล้วเราได้อีกหนึ่ง <laughs> ก็คือได้ได้ลายเซ็นสองอ่ะ เดี๋ยวใบสุดท้ายผมให้ดูด้วยนี่ Master Plan ก็คือได้ลายเซ็นสอง แต่ว่าเป็นลายเซ็นแบบไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยขอบยับยุยี่เลย เหมือนเดิมนะครับ เป็นเซ็น on card ด้วย Quantum of Solace Congratulation โอ้โห การ์ดขาดเลยอ่ะ มันไม่เหมือนขาดแล้วมันเหมือนมันยับอะ เออ ไม่เป็นไรใส่ซองไว้ก่อน กล่องนี้ดีอยู่นะ มันบอก One Everest Autograph เราล่อไปสองแล้วอะ เราได้ Redemption ด้วย แล้ว Redemption นี่มัน ก็เนี่ย มันก็เขียนนะครับ ว่าเป็น Bond Material ก็คือจริงๆเราได้ครบแล้วอะ เนี่ย แล้วยังได้ อีกหนึ่งอะ เพราะงั้น เฮ้ย ที่เหลือมันก็มีลุ้นนะเว้ย มันยังไม่จบท่านผู้ชม มันยังไม่จบ คนที่ดูอย่าเพิ่งปิดคลิป มันมีลุ้นอีก มันอาจจะไม่จบแค่นี้ ขอลายเซ็นแบบ สามอันมันเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือ redeem อีกสักอันอะไรอย่างเงี้ย อ่า คริสโตเฟอร์เวล ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ <laughs> อ่า โคบี้สตีเฟน โอ้ รอรอรอ นี่ The Upper Hand Doctor No นะครับ อืม ใช้ได้ เฮ้ย งงว่ะ ปกติ มัน เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเขาบอกยังไงอ่ะ เขาก็จะให้เราอย่างนั้นอ่ะ แบบ ถ้ามันบอกว่า อ๋อ หนึ่ง autograph มันก็จะให้แค่หนึ่งอ่ะ แต่อันนี้แบบ ให้สองอ่ะ ใจดีใส่มาให้เหรอ อืม แอนดรูว์ สกอต as C นี่ จิล มาสเตอร์สัน เบนิซิโอ เดลโตโร นะครับ คาโรไลน์ มอนโร as นาโอมิ แล้วก็สุดท้าย อันนี้เจมส์บอนด์แบบเจมส์บอนด์ไม่ดังอ่ะ The Living Daylight <laughs> โอเค โห คลิปนานเนี้ย ยี่สิบนาทีแล้ว ยัง เหลืออีกหลายซองเลยอะ เอา แฟนเจมส์บอนด์อย่าเพิ่งหนีผมไปนะ อยู่กับผมก่อน นี่ อันนี้ อืม ครับ การ์ดเป็นปึ้งนะเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเค James Bond License to Kill อืม อืม หรือว่าเรากรีดไปโดนเองวะ <laughs> ไม่น่าใช่อะบอกแล้วเมื่อกี้ไอ้ใบหลังอะมันยัง มันยังดีอยู่เลย เพราะงั้นไอ้ใบที่มันเป็นใบหน้ามันก็ไม่น่ามีอะไรป่ะ อืม ครับพี่ แต่ผมว่ามันอาจจะ error ก็ได้นะที่มันให้เรามาสองเนี่ย อ่า นี่การ์ดใสครับ โซฟีแมคเคิล The world is not enough เป็นการ์ดใสๆแบบ คนละแบบอะไอตัวนี้นะ เออ อ่ะ สวยดี สวยดี นี่ก็ไวไลท์ของไออะไร Tomorrow Never Die นะ ก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้มันมี หนึ่งซองอ่ะ ที่มันมีการ์ดแค่ใบเดียวอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะ มันเขียนไว้เลยนะว่าเนี่ย five card per pack ก็คือในหนึ่งซองอ่ะ <laughs> มันจะต้องมีห้าใบ <laughs> แล้วไอ้ตัวที่มันใส่ รู้สึกจะไอเนี่ย ก็ให้มาแค่สองเลย โอเคอ่ะ การ์ดมันหนาเขาเลย อาจจะใส่อย่างนั้น แต่ว่าไออีกซองหนึ่งที่มันมีแค่แค่อันเดียว อันนั้นอ่ะ มันน่าจะผิดแน่ๆล่ะ พุทธะสกตะคริสโตเฟอร์ วอลเคน อ่า มีโปสเตอร์ด้วย Golden Eye โปสเตอร์ โอ้ เป็นแบบใสๆอะ movie poster เห็นปะ เออ การ์ดสวยดีนะผมว่า ทำไมมันต้องทำแต่เป็น villain วะ มันไม่ทำ Bond Girl อย่างเงี้ยนะ ถ้ามันทำ Bond Girl มันอาจจะขายดีก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะการ์ดผมว่าเขาทำก็ใช้ได้อยู่นะ สวยสู้ Star Wars ไม่ได้หรอก เพราะอันนั้นมันกราฟิกมันเยอะ แต่ว่านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ย ไม่แย่ โอเค นี่ From Russia with Love คนนี้นางเอกสวยอยู่ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว ขอลายเซ็นอีกใบได้ไหม <laughs> ขอ material ก็ได้ บอล material อีกสักใบ เผื่อมันแบบ ใจดี error ใส่มาให้เราอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ ซองแกะยากจริง อันนี้จริงๆผมไม่เห็นหรอกนะ แต่ว่าเพื่อนอะเดินไปตามร้านในญี่ปุ่นแล้วเขาถ่ายรูปมาให้ดูว่ามันมีการ์ดอะไรมั่ง ก็เลยสะดุดตรงตรงเจมส์บอนด์เนี่ยแหละ อืม ก็เลยอยากมาเปิดให้ทุกคนดู ผมว่า ก็ดูเพลินๆดีอ่ะ คนที่ชอบดูหนังชอบดูอะไรก็ มาดูได้แล้วก็อาจจะเดาได้ว่ามันคืออะไร โปสเตอร์ปะ ไม่ใช่ นี่ตัวร้ายนะ โดมินิกกรีนเนี่ย การ์ดใสอีกละ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ เจมส์บอนด์ Goldfinger อืม Quantum of Solace โอเค สรุปจบไป สิบแปดแพ็ค แพ็คละห้าใบ การ์ดเนี่ย ดูดิครับ ปึ้งเนี่ย เท่านี้ อุ้ย โทษ การ์ดเนี่ย ปึงเนี่ย เยอะมากอะ โอ้โห มือถือร่วงเลยเมื่อกี้ เท่านี้ เยอะปะ <laughs> เอามานั่งแจกทุกคนได้เลยอะ สำหรับคนที่อยากได้อะ ก็ผมไล่เลยนะ เขาว่าบอกว่ามีหนึ่ง autograph หนึ่ง memorable material แต่ว่าเราอะได้สอง autograph ได้ ใครก็ไม่รู้นะครับ กับใครก็ไม่รู้ <laughs> Star Signing นะครับ แล้วก็อันนี้การ์ดแบบหนาๆเลยอะเนี่ย อะคริลิกปะ เป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย crystal clear เออ แต่แหม ตัวก็ไม่รู้ว่าผมยังไม่เคยดูอ่ะ อาจจะไปดูทีหลังก็ได้ <laughs> แล้วก็การ์ดใสๆสองใบ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ นี่ก็จะมาจากนี่ The World is not enough แล้วก็เอ่อ Quantum of Solace การ์ดสวยดีนะ แล้วก็โปสเตอร์ อันสุดท้าย ส่วนอันที่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ก็คือ ก็คือ Bond Material เนี่ย เพราะว่ามันมาสามคนเลย นี่ มันมาสามคนเลยเนี่ย เออ ไม่รู้มีใบ run ด้วยป่ะ อาจจะคงไม่ใช่ run อ่ะ อืม ทีนี้เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรครับ การ์ด Redemption เนี่ย บางทีรอกันเป็นปีอ่ะ เพราะงั้นกว่าที่ท่านผู้ชมจะเห็นอีกทีนึงอะ <laughs> ผมว่าเป็นปีนะ และยิ่งแบบสมมติ ถ้ามันเป็นของดาราฮอลลีวูดอะไรเงี้ย มันคิวยากเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ใช่ลายเซ็นผมว่ามันคงไม่ยากหรอก ก็ยังไงก็วันนี้สนุกไหมครับ กล่องเจมส์บอนด์ผมเอาซองให้ดูอีกทีนึงนี่ Villain and Henchman นะครับ ยังไงชอบกดไลค์ กด Subscribe ช่อง il capitano เลยนะครับ ผมจะพยายามหาแบบแบบนี้มาเปิด เพราะว่ามันมันแปลกดี <laughs> ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ